กองวันแรกค่ะ ก็ยังจึ้งเหมือนเดิม
ครับ ก็เป็นแกรนฮะบอกแล้วว่าแกรนของเราก็ยังคง
ค่ะ
character เดิมหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใย
ค่ะ
เห็นในโซเชียลบอกว่าแหมวันนี้คนดูจะถึง สองพัน สามพัน หรือเปล่า
อืม
ขอโทษนะครับพันเอ่อหนึ่งหมื่นหกพันนะฮะวนเวียนอยู่แถวหนึ่งหมื่นห้าพันหก
หมื่น หมื่นหก
เห็นบอกว่าปีนี้
ทำไมถึงมี
แสดงว่า
จ้องจะ
คนคิดว่าจะ
ปีนี้คือ
ยืนใช่ไหมครับบอส
ไม่ถึงสองพันล่ะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะไปอิงเวทีใหม่ที่บังเอิญว่าเราเพิ่งแถลงข่าวไป ก็อาจจะต้องยอมรับว่าเราเพิ่งแถลงข่าวไปแน่นอนคนจะพูดถึงเยอะนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนพูดถึงแกรนน้อยนะฮะแล้วคนก็พูดถึงแกรนค่อนข้างเยอะขึ้นในปีนี้ครับ
อ่า
ซึ่งเป็นยังไงมันปีนี้เป็นยังไงคะพอเห็นน้องๆไอเดียแต่ละคนเป็นไงบ้างพี่ณวัฒน์
ดีครับ ดีฮะมีความรู้สึกว่าตอนที่ออนไลน์แล้วยังไม่ได้มาเจอกันจริงๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าคาดหวังเอาไว้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะซึ่งไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยแอบหายไปแอบไม่เจิดจ้าสักเท่าไหร่แต่พอมาวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าเออกลับกันมานะแล้วก็คนที่ไม่มีกระแสก็สามารถที่จะสร้างตัวตนให้เรารู้สึกจำได้
ค่ะ
นะจำได้โดยที่แบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วเราก็จำชื่อได้จำชื่อจังหวัดได้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวโชว์นะที่ทำให้คนจดจำได้ดีก็ถือว่าเป็นการ presentation วันนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่าทำให้งานสนุกมาก
ค่ะ
นะอาจจะเป็นเพราะเราเปลี่ยนที่ด้วยทุกคนก็ได้เล่นเต็มจัดเต็มนะฮะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของน้องๆแล้วกันในการเริ่มต้นนะ
ถ้าพี่ณวัฒน์ชอบใครที่สุดไอเดีย
มันจะเป็นโจทย์ยากของปีหน้า
อะไรนะ
ไอเดียพี่ณวัฒน์ชอบใครที่สุดคะ
ชอบใครที่สุด
โอ้โหตอบไม่ได้ฮะการแข่งขันนะฮะแต่ถามว่าถ้าชอบใครก็ต้องชอบความต่างถ้าถามว่าผมชอบใครถ้าชอบความแปลกโดยที่แบบเสี่ยงตายผมก็ชอบปทุมธานีแปลกดี
อ๋อ
ถ้าแนวดนตรีผมก็ชอบสองสองคนอะไรสองสามคนอ่ะอย่างที่ได้รางวัลไปก็คือฉะเชิงเทรานะฉะเชิงเทราก็เรียกว่ามาเต็มวงถ้าเกิดเสิร์ฟแอลกอฮอล์ก็สามารถต่อต่อต่อได้เลยฮะ
ม่วนเลย
คือมาเต็มมาเต็มแล้วก็ส่วนแนวสวยก็ยังมีเยอะอยู่เหมือนเดิมก็คือมีขบวนมีอะไรนะส่วนแบบบางคนก็มี option เพิ่มก็ยังคงลักษณะเดิมแต่ที่แตกไปก็คือมินิคอนเสิร์ตอันเนี้ยก็มีหลายคนแล้วก็อย่างที่บอกปทุมธานีครับ
แสดงว่าหลายคนก็เกินคาดสำหรับที่เราแบบ
เอาเกินคาดเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเห็นรู้สึกซึมๆหงอยๆบางคนเอ้ามาซะแน่นเลย
ดูไว้เหมือนกัน อ่า
นะฮะ มาซะจนเจ้าอาวาสงงอ่ะเพราะว่า
เจ้าว่า
ไปอาศัยอยู่ในวัดก็เต็มไปหมดเลยเจ้าอาวาสก็ถามมาทำอะไรกันเหรอเยอะแยะไปหมดโยมนะฮะแล้วโยมเสียงดังมาก <laughs> โยมไปซ้อมร้องกันข้างวัดเลยนะฮะก็ถือว่าสนุกครับเพราะว่านี่แหละครับจริตแกรนที่บอกว่าหาที่ไหนไม่ได้ถึงเวลาแล้ว
แล้วภาษาบีเคมิสแกรนด์ปัตตานี อิงฟ้าให้แสง
นะฮะเติมเติมน้ำมันเต็มแล้วน้องๆทุกคนก็ก็ใส่เต็มนะฮะแพ้ชนะว่าอีกที
พี่บอสมัน มันเป็นจะเป็นโจทย์ยากของสำหรับปีหน้าไหมครับหรือเวที
มัน มันมันมันไม่เคยมีอะไรคำว่ายากเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันเหมือน production เนี่ยเราเรียนรู้ในปีนี้แล้วเราก็ทุบทิ้งแล้วเราก็เรียนรู้กันใหม่ทุกครั้งเพราะฉะนั้นการที่เราทำงานโดยการใช้โจทย์ที่ไม่ได้อิงโจทย์เดิมอ่ะมันก็สนุกไปทุกครั้งนะครับเพียงแค่ว่ามันอาจจะแบบ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วมันได้อย่างที่เราคาดหวังไหมแต่มันไม่ค่อยซ้ำฮะมันไม่ค่อยซ้ำอย่างปีนี้วันที่ยี่สิบห้าก็ไม่ซ้ำเลยนะฮะถ้าใครเห็นเวทีแล้วจะบอกเลยว่า super wow แต่มันก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะแต่ว่ามันเป็น creative idea ผมแอบ story ไปนิดนึงแล้วเมื่อสักครู่เข้าไปดูก่อสร้างอยู่
อ๋อ
นะฮะ
เพราะว่าทุกครั้งก็คือกลายเป็นว่าน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วแกรน
อ๋อคำว่าน้อยสะกดยังไงฮะ
โอ้
เธอต้องเติมน้อยแต่มากไหม
มากกว่านี้
น้อยแต่มาก
ครับผมก็นิดนึงครับก็ให้สมฐานะที่สปอนเซอร์ให้การสนับสนุนจริงๆครับ
อืม
ตัวเลขทุกตัวที่ผมพูดออกจากปากบริษัทเราเป็นมหาชนเราจะพูดตัวเลขผิดเพี้ยนไม่ได้เลยผมอาจจะหลุดจากตำแหน่ง
เยอะมาก
ซี อี โอ ก็ได้เพราะฉะนั้นผมพูดอะไรคือผมรับผิดชอบ Miss Grand Thailand นะยอดตอนนี้อาจจะมีขยับเกินนิดหน่อยแต่ขอรวบ ตัวเลขกลมๆคือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทแต่มีเกินเป็นหลักแสนครับ
โอ
เย้้
ย
พี่บอยค่ะอย่างวันที่ยี่สิบห้านี้จะมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรยังไงไหมคะที่จะเกิดขึ้น
เซอร์ เซอร์ไพรส์เหรอครับไม่มีหรอกครับชีวิตเราไปเรื่อยๆพักก่อนก็ได้นะ เอาเป็นว่ามันก็โอเคแหละแล้วก็เรเชลก็จะมาร่วมงานด้วย
ใช่
นะครับกำลังจะบินกลับมาเพราะว่าไปอยู่อินเดียเนื่องจากว่า
เฮ้ยเดือนหน้าสิที่ ที่
พาสปอร์ตอินเดียต้องวีซ่าเยอะๆนะฮะไม่สามารถวีซ่านอกประเทศได้เราก็ให้น้องวีซ่ายุโรปวีซ่าอะไรใดๆให้พร้อมสำหรับในการรถ
ไอ้นั้นไงเปิดเปิดเปิดไง
รถโชว์ในต่างประเทศครับก็จะมีแล้วก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เหรอมันก็ก็เป็นเรื่องก็ต้องรอแล้วกันนะฮะวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้า
ยี่ห้า
ยังยังไม่เซอร์ไพรส์ยังไม่เซอร์ไพรส์เพราะมันแค่สองวันเองใจเย็นนะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจัดให้ใจเย็นนะ
อ๋อสองวันนี้เหรอ
อ๋อแปลแปลว่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ใช่ไหมครับหลังจากนี้
ก็ ก็ก็มีบ้างชีวิตก็ต้องเยอะแล้วครับมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะเอาถามเรื่องมิสแกรนด์สิฮะ
อืม
แล้วมงกุฎตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่วัดมงกุฎ
มงกุฎก็เสร็จแล้วนะฮะมีสิบเอ็ดนะฮะไม่ถึงสิบแปดนะฮะ
แรงมาก
พี่ณวัฒน์ปีนี้ production เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
production เต็มที่ตามสไตล์เดิม budget
งบประมาณนะครับ budget
โอ้โหมันก็เหมือนเดิมอะครับมันอย่างน้อยมันก็ต้องมียี่สิบกว่าในวันสุดท้าย
ยี่สิบกว่าล้าน
นะฮะรวมทุกอย่างนะครับไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นระบบกล้อง <coughs> ระบบ โฟร์ เค ระบบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวมถึงแสงสีเสียงนะครับเราทุ่มค่อนแสงค่อนข้างเยอะ นะครับมีอะไรที่ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเราก็ดึงมาใช้เป็นเจ้าแรกๆนะฮะก็ก็ภูมิใจเพราะว่าเราก็ต้องตอบแทนคนดูค่อนข้างสูงครับ
พี่บอยค่ะกับสิบเอ็ดโมงไงมงที่สิบเอ็ดนี้เป็นรางวัลพิเศษเป็น best seller หรือว่ายังไงคะ
ไม่เราก็สิบเอ็ดโมงเหมือนเดิม best seller ฮะเพราะเราเป็นมิสแกรนด์บ้าขายของนะ
อ่า
นะฮะก็ยังเหมือนเดิมครับนะฮะหมดแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
ยังยัง
ยังนะ วัดใจเย็น
หลังจากนี้ค่ะ หลังจากนี้ค่ะพี่ณวัฒน์มีอะไรที่แบบว่าเออต้องติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดหรือก็ห้ามพลาดทุกรอบ
จับ
ทำพลาดทุกรอบ
หมายถึงมิสแกรนด์
สตอรี่แกนก่อนมิแกนก่อน
ใช่มิสแกรนด์ก่อนก่อนก่อน
มิสแกรนด์ก่อน
ก็มิสแกรนด์ก็ต้องตาม agenda ตามที่เราวางไว้ก็คืออ่ะแน่นอนนะครับเราจะมีทุกรอบแล้วเราก็จะไปสนุกกันต่อที่สงขลาสงขลาก็ดีใจมากที่ได้โรงแรมที่พักเป็นโรงแรมนี้เพราะเนื่องจาก
ไม่รู้อ่ะก็แล้วแต่เลยป่ะ เราแยกส่วนมากเขาแยกกันนะ
มันไม่ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นแล้วหน้าโรงแรมเราก็มีร้านกาแฟหรูหรามีพวกร้านของกงของกินเราแบบ
ได้ดิก็บอกพี่เต้ย
enjoy มากบอกเลยเรื่องการเก็บตัวเป็นเรื่องเล็กเรื่องพักผ่อนเป็นเรื่องใหญ่แล้วตอนนั้นนะ
จำใครอ่ะ เขา
<laughs> คืออยากให้ทุกคนสนุกอ่ะน้องก็ทำงานไปนะพวกพี่เราก็สื่อเราก็ไปนั่งกินกาแฟเล่นกัน
เขาดึงกันกระจาย
บรรยากาศดีมากโรงแรมดีมากบอกเลยนะไม่ได้เชียร์ออกนอกหน้าเลยนะแบบผมลงไปดูด้วยตัวเอง
อืม
เพราะว่าทางมิยาเขาก็ให้เกียรติทั้งที่เขาเป็นคนดูแลแหละแต่ผมก็ไป inspect ให้ว่าเอออันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเคแล้วห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมบอกเลยนะฮะ เอ่อ perfect มากหมายถึงว่าอีเวนต์เล็กๆอะไรเราจะจัดที่นั่นเลย
อืม
เป็นโรงแรมที่สร้างใหม่ห้องก็ดีก็จะมีความสุขแล้วกลับมา final ที่นี่นะครับก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ในปีนี้เนื่องจากว่ากิจกรรมมันเยอะ
แต่ ค่ะ
เราก็เลยเราได้ห้องฟรีที่โรงแรมแต่เป็นห้องห้องจัดเลี้ยงมันจะเตี้ยเราก็เลยปิดพอยาวเลย <coughs> ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ขายอะนะฮะเราจะทำกิจกรรมกันที่นี่เพราะหนึ่งแอร์เย็นสองมันกว้างสามเสียงดังได้
อืม
สี่ห้องลงห้องน้ำแล้วห้องเปลี่ยนอะไรมันเยอะเพราะฉะนั้นอย่างพรุ่งนี้ก็กิจกรรมทุกคนก็ออกจากโรงแรมแล้วก็มาทำที่นี่แล้วก็ไม่ไม่รบกวนห้องที่โรงแรมเพราะว่าออฟฟิศเราย้ายมาอยู่ในข้างหลังบางส่วนครับ
อืม ปีนี้ก็มีการย้ายโรงแรมด้วยจากปีที่แล้ว
ใช่ครับย้ายโรงแรมเพราะว่าโรงแรมปีที่แล้วเขาบอกว่าเราเสียงดังซึ่งถามว่าจริงๆดังไหมดังมากครับ
ดังมากอะ
<laughs> ดังมากเพราะเขาบอกว่าแขกเขาเริ่มงงว่าที่ล็อบบี้ทำไมทุกคืนมีแต่คนนะฮะเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่หลับไม่นอน
อืม
แล้วก็ยังมีตั้งกลุ่มคอยบูมกันคอยวู้ว้าวู้ว้าเราก็งงเขานึกว่าเราเป็นอะไรจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับอ่าก็เลยก็เลยย้ายโรงแรมเดี๋ยวโรงแรมนี้พอเขารู้แก้วเดี๋ยวเราก็ย้ายอีกฮะ
เราสนุกม่วนจอย
<laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะเรามีตังค์จ่ายเราก็ไปเรื่อยๆ
พี่วัดคะปีนี้จะมีการล้างอาถรรพ์บอสชอยไหมคะ
บอสช้อยเหรอครับอาถรรพ์ก็คือว่าคนบอสช้อยจะชนะ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะพยายามเลือกคนไม่ชนะไว้
ได้ด้วยเหรอ
เอาอย่างนี้สับขาหลอกแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าผมอยากให้คนนี้ชนะผมต้องไม่เลือกบอสช้อยโอเคไหมอ่า
ปีนี้แบบว่าจะหักปากกาเซียนไหม
ไม่หรอกครับนาทีฉุกเฉินบางทีแบบมันมันคิดไม่ออกจริงๆก็ก็เป็นคิดคนที่แบบเป็นคนที่มี
ทางปากกาเซีย
performance หรือมีชานที่ดีที่สุดคนหนึ่งแต่ถามว่ามันชัวร์ไหมที่แบบส่งไปถึง top five แล้วมันจะได้มงมันไม่ชัวร์นะแต่ว่าโชคดีที่ทุกครั้งที่ผ่านมามันก็ได้ของมัน
อืม
มันก็ได้ของมันแหละนะฮะเพราะว่ามันก็ต้องประจักษ์อ่ะอย่างฮะอย่างหลินเนี่ยทุกคนก็กดบ่นด่าว่าโอ๊ยทำไมเอาหลินก็พูดตรงๆว่าในปีที่แล้วนะ choice ที่ดีที่สุดที่จะทำให้บริษัทเราอยู่ได้ก็คือหลิน
อืม
นะครับนี่พูดตรงๆอย่างพรุ่งนี้อย่าลืมนะ Why We Love รอบสื่อมวลชน
อ่า
สื่อมวลชน
ไปนะ
ไปครับไปครับ
เจอคุณณวัฒน์ด้วยนะ Why We Love นะ
อ๋อ firm เรียบร้อยนะบอส
เข้มหัสวีรอทุกคนอยู่นะฮะพรุ่งนี้เป็นนางเอกเดี่ยวแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วยังมีจะเปิดกล้องซีรีส์อีกก็ถือว่าหากินได้ไม่กิบนะฮะ
อ่า กับพี่เข้ม
ถือว่าเราเลือกถูกถูกเลยใช่ไหมครับพี่วัด
อ่า ทุกคนทุก
ก็ถูกสิครับเพราะว่าเขาหาเงินให้เราได้
อ่า
มิสแกรนด์ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับน้องฮะน้องต้องทำงานนะฮะ
อ่า
มีผมไปฮะมีผมไป เออจริงๆแล้วเนี่ยเอาเอานะผมอะเชื่อเรื่องความรู้สึกผม เพราะผมทำอะไรอะผมทำด้วยความพยายามแล้วก็จะมีความรู้สึกตามหลังมา ผมมีความรู้สึกว่าปีนี้ผมจะต้องได้อะไรบางอย่าง จริงๆอันนี้แบบไม่ได้ไม่นั่นเลยนะผมมีความรู้สึกผมจะต้องได้อะไรบางอย่างที่มันได้เป็นเนื้อเป็นหนังบ้าง นะโอเคที่ผ่านมามันอาจจะแบบเฮ้ยจุดพลุที่อิงฟ้าตามมาที่อุ้มต่อด้วยหลินมันก็ยังสู้ โอ้โหเบอร์เบอร์เบอร์ใหญ่สุดเขาไม่ไหวมันยังห่างแต่ปีนี้ผมว่าผมจะหาคนที่ใกล้ นะแต่เขาคงอย่าไปแซงพี่อิงฟ้าเขาเลยนะปล่อยเขาเถอะ
เออ
พอเขานู่นแล้วฮะติดเพดานไปหมดแล้วก็คือมั่นใจว่าปีนี้ อาจจะได้คนที่แบบอาจจะไม่ได้มีกระแสก็ได้แต่ผมอยากจะปั้นให้ดัง
อืม
อันนี้เป็นเซนส์ส่วนตัวหรือว่าไป
อะไรอย่างเงี้ย
หรือไปเปิดไพ่มา
เปิดไพ่มาคะพี่ณวัฒน์
ไปเปิดไพ่
คะพี่วัด
อ๋อมีไพ่ด้วยเหรอครับ <laughs> ไม่ก็คือผมจะใช้หลัก Six Sense ด้วย
อ่า
แล้วปีนี้มีความรู้สึกว่าผมรู้สึก รู้สึกอยากมันมือที่จะทำกับน้องสักสองสามคนที่ผมแอบเล็งๆไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แต่ว่าก็มีเล็งๆไว้แล้วใช่ไหมครับที่จะปั้น
ถ้าจะเป็น star ก็ต้องพูดตามตรงว่าก็ต้องมีเล็งไว้บ้างล่ะแต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้เล็งเนี่ยก็รีบขายของ รีบขายของก็คือ การจะเป็น star มันไม่ได้หมายความว่าสวยนะ มันจะต้องมีความน่ารักมีความแบบ พร้อมใช้แล้วก็มีเล่ห์กลมีชั้นเชิงที่ทำให้คนทุกคนอยู่กับอยู่กับเราได้คนคนนั้นก็คือหมายถึงผมด้วยผมต้องอยู่กับคุณได้หมายความว่าชอบดูคุณแล้วก็ชอบคุยกับคุณอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นสตาร์ได้
พี่ณวัฒน์ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ค่ะแต่แบบใบ้ได้ไหมว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยคนที่พี่ณวัฒน์แบบว่าอยู่ในใจสามคนลักษณะยังไง
ไม่บอก อ้าวไม่บอกชื่อแต่ใบ เขา
บุคลิกอะไร
เขาถึงได้แบบอยู่ในใจเรา
เขาเป็นผู้เข้าประกวดหนึ่งคนเลยเดียว
อ่าโอ้ยบอสตั้งเจ็ดสิบเจ็ดคน
เอาไม่เป็นไรนะ อย่าไปถึงขนาดนั้นเพราะเราเพิ่งเจอกันวันแรกจริงๆนะเดี๋ยวรอก่อนคนที่มองไว้หรือคนที่รู้สึกดีๆอาจจะแบบตื่นสายก็ได้
อ๋อ
เออหรือไม่ก็อาจจะไปหยิบเสื้อของใครที่ผมไม่ชอบมาใส่ก็ได้
ว้าย
ใครส่งเธอมา
แรงมาก
อะไรอย่างเงี้ยใครส่งเธอมา
พลิกมาเหรอ
ทุกอย่างมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องทุกคนด้วยว่าอะไรที่องค์กรชอบและไม่ชอบก็ปฏิบัติเพราะเรามาแคสงานพูดกันตรงๆนะฮะ
พี่วัดค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะเมื่อกี้อย่างที่พี่วัดบอกไปเนาะพี่วัดก็คือค่อนข้างที่จะชอบการ present ของน้องปทุมธานีทีเนี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของแตงโม หลายคนบอกว่าเหมือนช่วงเนี้ยพี่วัดเงียบๆไปในเรื่องของแตงโมค่ะ
แตงโมใช่ไหม เออเงียบไหม คุยกับอาจารย์พันเทพอยู่ต